สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มาแต่ละแต่แต่มีผู้ชายนัดออกมาทานข้าวนะคะ ก็เลยเห็นวิวทิวทัศน์สวย แล้วมุมจุดนี้ของบ้านกกอกนะคะ เป็นมุมที่ฮิตและดังช่วงย้อนไปเกิดเกิดคดีแรกๆ ทุกคนก็อยากจะถ่ายแต่ตรงเนี้ยนี่แหละค่ะ จุดที่สวยของบ้านกกอกเนาะก็เลยถ่ายวิวรอบๆให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวผู้ชายรอนานอยู่ที่บ้านพ่อแบม โทรไปบอก ไม่ต้องแต่งตัวมากหรอก เดี๋ยวพาไปกินข้าว อีนี่ก็รีบมาค่ะ เพื่อผู้ชาย ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ ผู้ชายคนที่นัดหายไปไหน แม่แบมพ่อแบมก็หายหมด เออโอ้ยายแบม พ่อแบม อยู่ข้างในค่ะ เนี่ย ช่วงนี้หน้าบ้านของนางรกมาก เนี่ย ธุรกิจครัวเรือนอุ๊ยนึกว่ามีชะอมว่า เอ๊ะเหรอยายแบมอยู่บุญบ่เออเออไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในหมู่บ้านกกอก อืม แม่แบมอยู่บ้านยายถอน เงียบๆเหงาๆวังเวงยังไงไม่รู้ค่ะ อืม ผู้ชายก็ยังไม่มาค่ะ สงสัยจะรอเก้อ มาก็เจอยายถอนค่ะ
ของหวานของหวานของหวานสิบบาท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 ถั่วต้มถั่วต้มถั่วต้มข้าวต้มขนมข้าวต้มพัด
มาหาเจ้าหนี้ใครไม่รู้ใครเป็นหนี้ใครจะมาบอกว่าเจ้าหนี้
เอาเด้อค่ะเด้อ ต้มพัดเฮาก็มีตัวดินต้มก็มีปิ้งโครงไก่
โอ้
ก็ไอพ่อแบมบอกว่ายายแบมอยู่บ้านเจ้า
ของหวานหลายอย่าง เออเรียกเอาเรียกเอาเรียกเอา
มันไปแล้วโอ้มันไปซื้อข้าวบ้านตะลุยนู่น
ไปได้ปลาเผาเฮาก็เอาปลาเผาปลาเผา
โอ้ยไป
เข้าไป
เออ
เก่ง
กี้นี่
ไปได้แกงภาคใต้เฮาก็มี มีหลายอย่าง เออเรียกเอาเด้อค่ะเด้อ
ไปเก่งแท้
สบายเนอะไม่ได้ทำงานใส่เสื้อกันหนาวเชีย
เอาเราออกมาข้างนอกยาย
เออ
มีเรื่องจะเมาท์มอย
เออ ผัดชาปลาดุกเฮาก็มี
เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังทำคลิปก่อน
เออเรียกเอาเด้อ น้ำน้ำพริกมะขามลุงเยอะมีบ่
นี่ค่ะเครื่องซักผ้ายาย
เออ
อืม
น้ำฝน
เรียกเอาเรียกเอาเรียกเอา
อี
ประหยัดน้ำ
เออ
อีพวกบ้านนอกซัก
ฝนตกทุกวัน
หลายอย่างหลายอย่างเอาเรียก
มือ เดี๋ยว
ไม่เหมือนคนในเมืองนะอีกหน่อยก็ใช้เครื่องปั่นเราใช้กำลังเรา
กันเด้อ ของหวานของหวานของหวานลองกองมังคุดองุ่น
ชอบกันแน่กันแหน่ค่ะยายถอนเดี๋ยวนี้ปาก
นี่แหละ จะได้ประหยัด
เรียกเอา
ปากกล้า
โอ้ยค่าน้ำก็หน่วยละสามบาทน่ะ ไม่เหมือนส้มโอนะมันเขามีเครื่องปั่นไง
ค่ะ
เครื่องปั่นเอาไว้ยามเหนื่อยอันนี้ชุดทำงานเราต้องใช้
ผู้ชายชวนมากินข้าว
เครื่องแบบนี้ เอานี้
ไปหายายกลม
มียังไหลยังยาก
ถ่ายแม่งยายกลมนี่แหละ กลัวทำไมคะผี
ย้ายไปคน
ผีมันต้องกลัวเรายาย แค่ไปส่งตรงโค้งกระแด้งก็พอ
เพื่อเราไปชม คำว่ามียา
วันนี้ไม่ได้กินข้าวกับอะไรหรอ
ไม่
เบื่อชาวบ้านกกอก
ไม่ได้กิน
เบื่อแล้วไม่ได้ทำไม
เอ้า
ต้องถ่าย
ถ่าย
เบื่อว่ามันโกง
หรือว่าถ่ายเอาเธอนี่
ยังไม่จะถ่ายเลย
ขี้เหร่ไหมครับโอ้ยฉันน่ะอยากกินอันลำไยบ้านยายแม่แม่น่ะเมียเขาไอ้ขายไหม
ก็ไม่ขอ
ขายไหม อืม เป็นนั่นเลยนะยาย
ไปเลยไปไปไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เริ่มจับนี่นะ
พี่ว่างมาดินมาแอนอยู่บ่พี่ว่างมาเยี่ยมเพื่อนอยู่บ่ โอ้อันนั่งอันนั้นน่ะอันย้ายไปเล่นอยู่พุ่นแล้วบ่ โอ้
ไม่ย้ายไปบนได้
ไหนดูฝีมือยายกลมค่ะไม่
แม่ก็อยู่ส่วนที่
อันนี้ก็คือปล่อยให้พวกรุ่นพี่เขากัดไปก่อนนะคะเพราะว่ากำลังทำคลิปอืมถ้าถ้าสมมติว่าส้ม วางโทรศัพท์ตอนไหน คนนี้โดนค่ะ
ไม่โดนแพ้
ไว้ในแบบน่ะ วันนี้ผู้ชายนั้นมากินข้าว นี่นายแม่นนี่ เว้ย เอ็ดถอนหายเจอสงสัยเดี๋ยวค่อยละทุดานี่ <laughs> สงสัยเพิ่นนับหลงนับพิษนับถืออีตายจับนี่ว่า ชอบเก่งแต่กับคนแก่ค่ะส้มอ่ะเนี่ย อืมคนแก่มัดรวมมาเลยค่ะหมดทั้งกอก บ่ย่านค่ะ
เยอะ
ให้คนนี้ด้วย
รถไอ้จะถ่ายเลย
อืม
ไอ้หลังเลย
นับผิดนับถูกยังแก่แล้วแก่เลยยายนี่ อืม สารไอ้ไอ้นี่นะจนจะครบรอบปีแล้วมั้งคะเห็นนั่งสารอยู่อย่างเงี้ยอ้าวเว้ยค่อยน่ะจะได้สิ้นต่อตีนเด้เดี๋ยวนี้น่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เนาะยาย
ไม่ได้
นั่นนะ
หาซื้อเอา
มีมันแม่นอันสิ้นต่ำบ้านเฮานะ
ซื้อเอาก็ตั้มอะไรก็ไปซื้อตีนนั้นมาต่อ
ตีนยุมุกนะเนาะ
ตีนได้สามสิบกว่าตีนไม่ใช่
โอ้ยเมื่อยเด้
ไปเอเว่
เมื่อนี้น่ะเมื่อยยายคิดฮอดโผ
เกี่ยวอะไรกับผัว
ผัวฉันไม่อยู่ฉันโสด
โสด
จะหาผัวใหม่
โสดมือเดียวโสดแต่ไม่สด
โอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ดูสอง
เอามันสดแล้วเอากู
แก่นี่ค่ะบ๊ายบายค่ะ